วานิสทาว
ก็ตัวคนที่นั่งอยู่ไม่ใช่บูมเหรอ
อเฮด
<laughs>
ซื้อไปเรือนแว่นเรือนแหละ
A few moments later.
ไงดีวะ
อะไรวะ
เฮ้ยกูเจอใครอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
ไอสัตว์เอ้
อะไรอ่ะ
อะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
ย
ไม่ตกใจใครเนี่ย
ดูวะ
ใครจะอยู่ก็อยู่ละ
จีจี้เต็มไปหมดเลยไอ้บูม
มีพิซซ่าโคตรน่าหม่ำอ่ะ
โอ้โหแมลงสาบเต็มไปเลยต่อน่ากินเหรอ
น่ากินจริงนะ
ดูไม่น่ากินสักอย่างเลยตอนนี้
เปิดประตูนี้เข้าไปดิ
มีจีจี้เต็มไปหมดเลย
อุ้ยมีประตูด้วย
เฮ้ยคนนอนบ๊อบบ๊อบ
เอาบ๊อบ
Hey there.
บ๊อบ
Haven't seen you for a while now.
เอาบูม
โอ้ยฉันไม่ได้ เจอนายมาสักพักแล้วนะ
Haven't forgotten me, have you?
<laughs> เหี้ยทำไมวะ
นายไม่ได้ลืมฉันใช่ไหม
I
ไม่ใช่ใช่ไหม
would sure appreciate
ไม่ฉันไม่ได้ลืมเกิดอะไร
you doing me a favor.
ขึ้น
Recently, there has been some new cereal
แปลไม่ออกแปลไม่ออก
all over the TV that you guys
<laughs>
<laughs> ยาวไป ยาวเกินไป
เฮ้ย ทำไมคุณไม่โทรหาฉันอ่ะ
I'm sorry, but my mind is kind of
อ๋อ
โทษนะ
straying off these days.
พอดีฉันเหนื่อยล้ามาทั้งวันเลยอ่ะ เอาเถอะนะ
ไอ้ยี่คนละท่อน นี้กูเห็นก่อน
I knew I could count on you.
ช้ากว่า
Oh, and there's one more thing.
<laughs> ไอ้ยังไม่ตรงกันด้วยเกมไอ้เหี้ย ใครท่อนใครท่อนมันนี่กูคุยจะไปรู้เรื่องไหมเนี่ย
อาหารค่ำว่ะโคตรน่าหม่ำอ่ะ
โอ้โหมึงดูมันกินดิ คนไข้ติดเตียงชัดๆดูไม้กางเขน
เว้ยมันอยู่ได้ไงวะแมลงทรงแมลงสาบเข้าหูอุ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเลยนั่น อะไรอ่ะ
ดูดิ
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
บูมดูในห้องนี้
ลาบไอ้เหี้ย
บูมเข้าดูในห้องนี้ตัวอะไรไม่รู้
ไหน
ไม่ใช่ห้องอันนี้คือนั่นตู้
ในตู้เออ
เฮ้ย
2 hours later.
ถึงแล้ว เขาคือใครเนี่ย คุณลุง
อ่ะไม่คุย
นอนอยู่ไม่นอนดีกว่า
เข้าไปที่ร้านแล้วก็ซื้อเซอร์แคลเซอร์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 เซล
สวัสดีครับ โปสเตอร์หายไป
อ๋อเราต้องซื้อไปให้ไอ้นี่ป่ะบ๊อบป่ะซื้อไปให้บ๊อบ
Oh my god
ไม่ใช่โปสเตอร์หายไปคนหายนะ
มันหายเหรอมันแปลว่าโปสเตอร์หายไป
โปสเตอร์คนหาย โปสเตอร์คนหายยังหาย
อ๋อมันคือซีเรียลนึกว่าเซอร์อะไรเซอร์เศร้าเซอร์เข้า
เอามากินน่ะเหรอโอ้ย
เอาไปให้บ๊อบเปล่า
ขายซื้อ
I assume you can read. That will be
นั่นหมดแล้วเนี่ย
มาแล้วเหรอ
$3.50.
ทั้งหมด
อ๋อ
อุ้ย3 ดอลลาร์เหรอ
$3นะ
สำหรับธัญพืช
If you don't like the prices, you can go get it somewhere else.
ถ้า นายไม่ชอบราคาเนี่ ย ไปหาที่อื่นนะ
อ่า
มันโอเค
ลุงเลื่อนและ
You better watch out around this area. Many people have been going missing here.
โอ้ย เฮียเอ้ย ระวังให้ดีนะที่นี่มีคนหายไปบ่อยนะเว้ย
อ่า
นั่นอ้าว
โอเคที่ค่อนข้างแปลกที่ยุติธรรม
ให้ระวังเว้ยให้ระวัง
นี่ไงไปที่บ้านบ๊อบ
ที่มีคนหายเฮ้ยตกใจ
โอ้ยนี่มันไม่กลัวหายเลยเหรอมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
จากเป่าเพื่อนเจ้าของร้านว่ะ
อะไรอ่ะเรากลับบ้านแล้วเหรอ
เอ้ามันแบบเฮ้ยใครยืนตรงนั้นอ่ะ
เอายืนเล่นเลยเอาไปเดินเล่นเลย
<laughs> คือใครวะเมื่อกี้ เอ้า
ใครอ่ะ
เฮ้ย
เอาเราตามไม่ติด
อ๋อคนยืนรอเราเหรอ
ใครอ่ะ
เอ้า <laughs> วัวเราเนี่ยอะไรเงี้ย
เอาต่อนี่หว่า
ใครอ่ะ
<laughs>
เอา
โอ้ยเหลือจะเชื่อ
โอ้ยบ้าเอ้ยน้ำมันหมด
อีแก้ว
ดีแก้ว
ลีเกิลทร
ได้
เวลเลอร์
ครีมตัดเหล็กมา
เทเลอร์พาร์ค
หมอปาร์ค
สนุกเหรอ
ตายแล้ว
ได้ครีมตัดเหล็กมาทุกคน นี่ไงใช้เลย
เฮ้ยมันไม่เหมือนสวนสนุกเลย สวนสาธารณะ
ไป เก็บไปเก็บ
เขาตัดเหล็กเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนเขาล็อกไว้
มันก็เข้าเลยดิกลัวอะไรอ่ะ
เออมาขอน้ำมันไงเราต้องการนะ
นี่คือบ้านเรา
เฮ้ยบ้านเขาตอกไม้หมดเลยนะเพื่อน
นี่แหละบ้านเรา ไม่น่าใช่มาขอนะน่าจะมาหาน้ำมัน ไม่น่ามีคนเฮียโคตรน่ากลัวเลย
เหมือนเป็นแบบพวก
เออมันล็อกไว้อ่ะ
ชุมชนดู
ยากุซ่า
ด ยาเพื่อนอุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ขายยาไงพวกขายยาไง
ไอสัตว์เอ้
มีวันเปิดไฟอยู่ด้วย
ยแม่หมาเหี้ยนี่แม่งเยอะเยอะ
มีแมนิควีนด้วยบูมหุ่นแมนิควีน เฮ้ยทำไมหุ่นมันชี้อะไรเนี่ยชี้เข้าบ้าน เฮ้ยเดี๋ยว
What the fuck ทำไมมันมีแขน
Floors Have Teeth เอ้า
มีรูปซาตานด้วยคืออะไร
ไม่อ่านก่อน
ไหนอ่ะ
Floors Have Teeth
ฉันมีฟัน
ชื่อแมปไง
ฉันมีฟัน
ไม่ใช่
ก็ have teeth teeth คืออะไรวะมีแบบ teeth
ที่เป็นเขามันแปลว่าหลายอย่างนะเว้ยมันอาจจะเป็น
มันแปลว่าอะไรอะ
มันมีอันนึงที่กูไปเปิดไปกดแปลอะไม่ใช่ฟันอ่ะมันเป็นความฝันอะไรอย่าง
อุ้ยมีรูปไม้กางเขน
อ๋อ
อะไรเพื่อน
มันไม่
เพื่อนทำอะไรกันเนี่ย
หาแก๊สหาแก๊สตู้เย็นก่อน
หาในตู้เย็นสำรวจเอ้ยในอาหาร
เอาเจอ dog food เราต้องเอาไปให้หมาหรือ
หมา
ประตูล็อก
เปล่าแล้วหมาจะอ้วกออกมาเป็นน้ำมันให้เราเพื่อน
ใช่
เฮ้ยเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้เพื่อนเป็นไป
โห
ไม่หมาอ้วกกุญแจหมาอ้วกเป็นกุญแจ
ได้ เออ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 
ไป
เออ
ไป
หมาว่าเป็นกุญแจหมาให้กุญแจเฮ้ยเราก็ไปทางนี้ได้ไง
แล้วทำไมเราให้อาหารหมาแล้วหมาต้องอ้วกวะ
จริงๆอ่ะ
อ๋อคือตอนแรกมันเห่ามันไม่ให้เราไปหรือเปล่าเพื่อน
นี่ไงเราก็มาทางนี้ได้ อ่าใช่ใช่ใช่ห้องใต้ดิน
ใช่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 
อืม
เฮ้ย
โอ้โห
ลงเลยอุ้ยเราลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
โหดจัด
เฮ้ยแก๊สวะเนี่ยไม่ใช่
ทำไมมันมีประตูล็อกด้วยเอ้า
โอ้ยจะแก๊สอย่างเดียวเลย
ใส่รหัสมีให้ใส่รหัสด้วย
เซอร์เคิลสองคิวบสองสตาร์สองฮาร์ท แปด คาวสี่คาวห้าไทรแองเกิลสี่
โอ้ไปเรื่อยไม่ได้เหรอวะ
อะไรนะมึงนะ สองสอง สองสอง คืออะไรอะเพื่อน สองสองสอง
กุญแจก่อนไป
ไม่ปลอดภัย
ที่นี่แปลกมาก
อืมเอาละรีบไปเอาของเอาของเขาไงเขาเอาคืนไอ้เหี้ย นี่แหละ เขาเรียกว่า
อ๋อนี่ไงมันมีนี่ไง
เดี๋ยว
ไปบุกรุกบ้านเขาไอ้ชิบหายเขาเอาคืนเลยทีนี้
วงกลมดาว
อือหือ
อะไรอ่ะ
เอ้าลงมาเลยเหี้ยใจเย็นๆดิเหี้ยกดอย่างเดียวเลย
อันนี้คือ
อืม
เอ้า
อะไรเนี่ยทำไมเรามาโผล่ตรงนี้ล่ะเพื่อน
อ๋อ
อ๋อ
นั่นสิ
เฮ้ยเดี๋ยวคนทรมานโดนทรมาน
มัน โอ้ my god
อือหือ เน่าแล้วด้วย
โอ้เน่าเลย
ได้เลยด้วยสกิลไดเวอร์
อ๋อที่คนหายไปเพราะว่าโดนปิดวิทยุดิ
คือไขควง
คนนี้แหละ
เฮ้ยปิดประตูด้านหลังก่อน้
อุ้ยโอ โอ้
ฮะ
วิ่งปูน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดเอ้ย
ช่วยด้วยช่วยกูด้วย
เอ้า
เอา
โอ้
ติดนี่อ่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้ โอ้
<laughs> ติดอะไรอ่ะ
อะไร
อะไรเอาเอา
2,000 years later.
ไอห้องที่มันเป็นไม้กางเขนอ่ะอยู่ไหนวะ
อ๋อห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาใช่เหรอ อ๋อเหี้ยใช่เฉย
บุ
อ้าวมีให้ซ่อน
เฮ้ยเจอขวานถึงเอาเก็บมาได้
ดูรูปต่อไม่เห็นเหรอ
โอ้ฟาก
ก็
โอ้มันหลอกจิตจัดอะ
เฮ้ยโห
ภาพ
คนตายเต็มไปหมดเลยเหี้ย
ต้องฆ่ามันไปแล้วก็เอาโค้ดจาก มัน
เฮ้ย
Please, you gotta help me get out of here.
เฮ้ย
ได้โปรดช่วยพวกเราไปจากที่นี่ที มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ฉันจะช่วย พวกนายออกมาจากที่นี่ยัง
I don't know, just please figure it out.
ไงอ่ะ
I've been here for about 8 days.
ไม่รู้อ่ะ
โอ้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
8 วัน แล้ว
That crazy man keeps calling me the chosen one.
ที่นี่มัน 8 วันแล้วนะ
I don't like that. My name's Albert.
บ้าไปแล้วไอ้นั่นน่ะ
He also tried feeding me some weird stew.
โทร
I enjoyed it, but still.
เย้แปล ไม่ออก เขากำลังหาอะไรบางอย่าง
มันเรียกฉันว่าผู้ถูกเลือก มันบอกว่าเราคือผู้ถูกเลือก
ไม่ต้องห่วงนะเราจะหาอาหารหรืออะไร แล้วฉันให้นายจะ ให้ฉันโทรหาใครอ่ะ
I don't know. I just talk a lot when I'm nervous.
ชื่อใคร อ้าว ไม่รู้อ่ะ
I don't remember talking about this, though.
ฉันจำไม่ได้แล้วฉัน
If I remember correctly, while trying to escape,
จำ ถูก
once there was a radio somewhere in this mess of a place which was spelling out random numbers.
ทางออก ทาง เดียวเรดิโอ somewhere ชิ้นส่วนมันจะบอกชิ้นส่วนและ random number
I am not sure exactly for what reason,
อืม เฮ้ยมันให้ปุ่ม
ฉันไม่ชัวร์
but I think it may be for a pin code or something.
มันมีปุ่มอะไร มันเนี่ย มันพูดถึงเรดิโอ
คิวมันเหรอวะ
But then that man caught me and, well, he got pretty mad, so he broke the radio and almost broke me with it.
434 อ่ะ
อ๋อมันไม่ทำแล้วไอ้นี่มันทุบแม่งออกเลยไอ้เหี้ย
I'm not sure how to say
ตัว โอ้โอเค
อืม
คิดว่ามันจะทำยังไงแต่เอ้าหวานไม่ทัน อาจจะ หาทางช่วยนายให้ได้
โอเค
One eternity later.
มันดึงของขึ้นมาเนี่ยแหละ น่าจะมีความเป็นไปได้สุดละ
นี่ไง แล้วไงอ่ะเอาลงเลยเหรอ
ลงว่ะ
ทางออกนี่ไงใช่ปะทางออก
ไฟอะ way out
อุ้ย
ทาง
อ๋อพี่บอกว่ามันมีท่อระบายน้ำเราก็เดิน
เอ้ยมีกระสุน
กลับขึ้นไปไง
มีกระสุน
เฮ้ยไหนเฮ้ย
อุ้ยยังไม่ตาย เชื่อเถอะคุณดูไม่ดี
มาเอ้ย
เลย
No way. Did the police finally come to save me? Because it
เออเหี้ย
โพลิส
seems like we got a detective here.
ในที่สุดพวกเขาก็โทร
ตกกันเลย
หาตำรวจช่วยฉันแล้วเหรอ
Of course, I don't look good genius, probably because I'm missing a leg.
โอ้ ย ดูไม่ดี เลย
Not to mention what they
อ๋อมันโดดลง
ขาฉัน
did to
มา
หายไป
โอ้ขาขาด
me.
โดดลงมาเหรอ
มันโดนตัดปะวะ
เออโดนสัตว์
Okay, I take back what I said about you being a genius.
โอ้ เลือดกดปี๊บ
โอเค
They took my leg. What do you think they did?
ตัดขาเองด้วย
อือหือ
Crazy man had enough of me
รอด มาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
trying to escape, so he chose to
เหี้ยนั่นมันบ้า
โดนตัดขาจริงด้วย
sacrifice me.
มาก
อ่ะ
Threw me down here, but
เดี๋ยวน่าจะตัดขาตัวเองมั้ยใช่ไหม
little did he know my fall was broken by all the bodies he had fallen down here.
มันตัดมันเอาขามันไปมันบอก
อ๋อเพราะว่าไอ้ขาที่มันอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นขามันเลยเปล่า
โดนตัด อืม
There were more survivors, but they either have gone mad or
มันจะเยอะ
เสียสละ
just died. But it seems like I'm about to join them soon enough.
โดยที่เสียสละแล้วฉันก็ โยน ฉันลงมาที่นี่
Okay, enough small talk. There are some items in that pile that might give you a chance of escaping this hell. Your pity won't bring back my leg.
อ้าวไปเอาขาให้มันเห รอ
What the fuck หน้ากากป้องกันแก๊สเอาใส่เลย
ใช่ปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ไม่น่าหรอกไม่น่าเอาขาหรอกก็เหี้ยแล้ว
Bring my leg back น่ะ
โอ้ดูขาเต็มเลยอ่ะขาเต็มเลยอ่ะ
โคตรเหี้ยเลย
Bring my leg
อ๋อไม่มันบอกวอนมันบอกวอนบอกว่าอย่า
อย่าเอาจะเอาพ่อมึงไป
ดูไม่ทันว่ะ
โอ้มันโรคจิตจังวะไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
ก็นั่นแหละมันจะเอามาทำไม
ขาเต็มเลยอ่ะ
เก็บไอเทม
อันนี้เลือดเหรอเอาน้ำเหรอขี้
ไปไงอ่ะไปไม่ได้เฮีย
เฮ้ยปืนพก มา
เอ้ย
มากล่องกระสุน
อ๋อ
อ่าฮะ
ข้างบนนี่
อ้
อ่าฮ
กูเล่นเยอะเล่นเยอะ
าว
ะไอสัตว์ขอยืมหน่อยละกันกูชักกระสุนละมา
เอา ไป เอา
ไอ้เชี่ยโรคจิตมึงตายแน่ระดับ Immortal อะ
โอ้ย
นั่น
ตีหัวเลย
พร้อมหมดแม็ก
กระสุนกูไอ้เหี้ย
อุ้ยไม่ตาย
เอ้า เอ้า
เกิดใหม่ได้
ยิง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  ไป เฮ้ยพอยิง ตาย
บอกว่าสะพานลงแล้วไปที่เดิมกลับที่เดิม
เอ้ยเดี๋ยวจัดการนี้ให้นี่ก่อนยิงไม่ช่วยยิงหน่อยปะ
หมด
เฮ้ยขอเฮ้ยโอ้ยจะไม่ขาดเลย ตัวที่จะตายนะโอ้ถอยหลังยิงก่อน
เรื่องอะไรแล้ว
ไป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 
โอ้ย
A few moments later.
ใส่เลยใส่ทำไมไป
ไปไปหนีหนี
โอ้ยโอ้ยยังมีอีก มีไหมน่ะ
โอ้ดีอ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะคืออะไรฮัลโหล
ไม่ cutscene ไม่เห็น cutscene นะ
เออมันไม่เห็น cutscene วะ
อ้าว
อยู่กูโผล่ห้องนี้ บูมอะ
กระสุนไม่มี
How did อะไรเนี่ยเพื่อน How did happen <laughs> มึงก็อ่านภาษาอังกฤษกู <laughs> มันก็เห็นเต็มเลยอะ
บูมมันลืมเปิดไมค์วะ No one นะ
บูมมีคนมาหรือเปล่าเพื่อน
เออ เออ
จบแล้วว่ะไอ้จบแน่กูมาหาน้ำมันแต่เจอผีหลอก3ตัว ฆาตกรร่วมมือกันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษยชาติ ลงไปอีกเหรอกูจะอยากขึ้นไปพื้นดินแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห ลงไปไม่หยุดเลย
กูไปหาเจ้าของร้านค้าดีกว่าไอ้เหี้ย คนหายไปบ่อยอะไรเงี้ย กูว่าน้ำมันแม่งหมดไอ้เหี้ยโดนวางยารถกูโดนโจรขโมยแล้วเนี่ย จอดไว้นั่นบนนานเกินนี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้ my god แล้วปืนจะมีไหม มาจากไหนเนี่ย
ตีนอะไร
ขาด
กูตายหาย
หาปืน
กูตายอีกแล้วครับ
หาให้
ตายครับโอ้โห กูตาย
ขอความช่วยเหลือหาความช่วยเหลือ้
โอ แล้วกูขึ้นมาจากท่อไหนเนี่ย
ไหนว่าท่อ
ไหนว่าท่อวะ
ก๊อกก๊อกก๊อก คุณครับใครอยู่ไหมครับ ไม่มี
สรุปหมู่บ้านนี้ไม่เคยมีอยู่จริง
ไม่มีคำตอบ
ไม่มีคำตอบ
เฮ้ย
กูได้ชื่อคลิปแล้วไอ้เหี้ยเอา
เปิดได้ปะ
กูตัดยังไงให้มันสนุกดีล่ะอ่ะทีเนี้ย เอางี้ดีกว่า